ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกท่านครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับสำหรับใน EP นี้ก็อยู่ใน EP นะครับอัพยังไงให้โหดอัพยังไงให้ตึงอีก1 EP เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Pedri นะครับ Showtime นักเตะของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับโอ้โหก็ถือว่ามาในร่าง Showtime กับสไตล์ Orchestrator นะครับทุกคนก็ถือว่าอีกหนึ่งร่างนะครับที่มีค่าพลัง top ๆนั่นเองอีกหนึ่งคนนะ ผมจะพามาอัพนะครับว่ามีแนวทางการอัพยังไงกันบ้างนะครับให้ถึงค่าพลังสูงสุดแล้วก็ปรับไส้ในให้โหดๆนั่นเองนะครับในคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับทุกคนเหมือนเดิมเลยใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละ1ไลค์หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยก็แล้วกันนะครับมา ผมก็ในคลิปก่อนนะครับเปิดได้900ทองแรกนะครับกดแล้วก็ออกไปเลยนะฮะสำหรับ Pedri นะฮะโอ้โหก็ถือว่า คุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะแต่ว่าผมมีร่างเดิมอยู่นะครับสำหรับ Pedri นะครับก็ถือว่าเสียดายเหมือนกันอยากได้เป็นเบลลิงแฮมซะมากกว่านะครับผมจะให้ดูนะครับปึ๊บ นี่ครับบาซ่า ผมจะมีร่างนี้อยู่นี่ครับโอ้โห ก็เสียดายนะร่างก่อนเป็น box to box แต่ว่าคนละสไตล์นะครับทุกคน box to box ก็จริงนะฮะ ค่าพลังจะไปสูงสุดอยู่ที่104เท่านั้นนะครับร่างใหม่นะครับอยู่ที่105นะครับมา อันดับแรกนะครับเราก็อัพเลเวลให้เต็มก่อนนะฮะเลเวลจะเต็มอยู่ที่33นะครับได้มาทั้งหมด64 point ด้วยกันแบบนี้นะครับใส่เข้าไปปึ้งนะครับ นี่นะ แล้วก็อัพ auto ไปก่อนนะครับทุกคนผมจะนำทาง auto ให้ทุกคนได้ รับชมไปก่อนนะ ปึ๊บนะฮะแล้วก็กด back กลับมาเลย overall นะครับตอนนี้จะอยู่ที่104นะครับผมจะขอเปลี่ยนโค้ดก่อนก็แล้วกันนะเอาเป็นอลองโซนะครับโค้ดใหม่ นี่ฮะ สไตล์การเล่นนะครับสวนกลับเร็วนะฮะ จะ link up play ไม่ได้นะเพราะว่าเขาเป็นสไตล์ออเคสนะครับ แล้วก็ booster นะครับ booster นะฮะก็ถือว่าไปได้หลายทางมากๆนะครับ ผมมีไหมทุกคนดูก่อน สำหรับ booster ผมนะ โอ้โหทำไม ช้าจังครับหมุนหมุนอีกแล้วฮะ โอ้โห มาครับ booster ของเรานะครับ ผมขอแนะนำเป็น booster นะฮะ เป็นการจ่ายบอลนะฮะ นี่ฮะการจ่ายบอลก็ได้นะทุกคน จะได้นะครับในการจ่ายบอลเลี่ยนกับพื้นนะครับกับการจ่ายบอลโด่งนะฮะแล้วก็จะมีลูกโค้งด้วย นะครับพลังการเตะแบบนี้นะครับจะดีนะ ก็ถือว่าแจ่มถ้าใครอยากได้เป็นการจ่ายบอลนะครับหรือจะเป็นเทคนิคนะฮะ เทคนิคก็ดีเหมือนกันนะครับจะเพิ่มในการควบคุมบอลเลี้ยงบอลบอลติดเท้านะครับจ่ายบอลเลี่ยนกับพื้นเหมือนกันนะครับ จะเน้นด้านบนเลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าผมแนะนำจริงๆนะครับผมขอแนะนำเป็นเทคนิคแล้วกันนะทุกคน ก็ทำให้อยู่ที่105เหมือนกันนะครับผมจะลองสุ่มไปก่อนปึ๊บ การ สร้างแย่งบอลนะฮะ มีอะไรบ้าง ให้พลังการเตะการดักบอลความดุดันนะครับ เร่งความเร็วการปะทะนะครับเราไม่ต้องการนะฮะไป ขอกองกลางได้ไหม การสร้างปั้นเกม มีอะไรบ้างครับ พลังการเตะการจ่ายบอลเลี่ยนนะฮะ ดูก่อน104นะครับยังไม่ถึง105ถ้าอัพ auto นะครับถ้าอัพ auto แล้วก็ใส่ booster นะฮะ ก็จะได้อยู่ที่105แล้วนะทุกคน นี่ครับการ สร้างเทคนิคแล้วนะฮะนี่ครับเทคนิค ตัวที่อยากได้เลยนะครับทำให้อยู่ที่105นะครับโอ้โหเราไม่ต้องไปเสียขายนักเตะนะครับเอา booster นะฮะนี่ฮะ105นะครับ อัพแบบ auto นะฮะแล้วก็ใส่ booster เทคนิคนะฮะ105แล้ว ใครที่ได้105นะครับสำหรับ Pedri นะครับสูง174อายุ23ปีนะครับโอเคเตเตอร์เล่นได้ทั้งหมด5ตำแหน่งด้วยกันเลยที่ค่าพลังไม่ลดนะครับ ค่าพลังนะครับที่โดดเด่นนะฮะแล้วก็เป็น auto นะครับ98ควบคุมบอลการเลี้ยงบอลนะครับ95นะครับบอลติดเท้า98การจ่ายบอลเรียดกับพื้นนะครับ99แล้วก็จะมีการจ่ายบอลโด่งนะฮะอยู่ที่97นะครับ เกมรับนะครับไม่โดดเด่นนะฮะแล้วก็จะมี speed ต้นนะฮะ87เท่ากันยิงแรง85การทรงตัว90นะฮะพลังงาน91นะฮะ เช้าที่ไม่ถนัดนะฮะก็ถือว่าใช้ได้ดีมากๆนะครับ skill นะครับก็จะมี double touch นะฮะ ล็อกบอลหลังแล้ว turn นะฮะควบคุมบอลด้วยฝ่าเท้านะครับ ยิ่งอ้อมนะครับยิ่งหนึบโห skill ใหม่นะทุกคน จ่ายบอลจังหวะเดียวจ่ายบอลทะลุช่องนะครับ ลูกปั่นสายก้อยนะฮะจ่ายแม่นทุกท่านะฮะทุกหน่วงท่านะฮะ ลงต่ำไล่บอลดักบอลนั่นเองนะครับ ถ้าจะเพิ่ม skill ก็ถือว่ามีหลาย skill อยู่นะที่จะเพิ่มให้กับ Pedri นะครับ ผมจะพาอัพนะครับทุกคนใครที่อยากได้นะอยากได้การจ่ายบอลเลี่ยงกับพื้นนะฮะแล้วก็จ่ายบอลโด่งนะครับให้ทะลุ100แบบนี้ได้เหมือนกันนะแบบที่1นะครับใครที่อยากเน้นในการจ่ายบอลนะฮะให้สุดๆแล้วก็ตึงๆไปเลยนะฮะเกมรับนะครับตอนนี้มีอยู่8นะครับออกครับ ให้เหลืออยู่5นะฮะการเลี้ยงบอลให้เหลืออยู่ที่7นะครับ แล้วก็เอาไปใส่นะครับการจ่ายบอลตอนนี้มี12นะครับใส่ให้เป็น14แบบนี้นะครับกด back กลับมาเลยนะ กด back กลับมานะครับแต่ว่า overall นะครับข้อเสียจะได้อยู่ที่104เท่านั้นนะฮะ นี่ครับ100นะฮะแต่ว่าถ้า อัพแบบนี้นะครับ แนะนำให้เป็น นะครับ booster ที่2การจ่ายบอล passing นั่นเองนะครับก็จะทำให้จ่ายบอลโด่งนะฮะ อยู่ที่100นั่นเองนะฮะ แต่ว่าใครที่ อัพนะครับ แบบผมนะแล้วก็เลือก booster เป็นสาย เทคนิคนะฮะผมจะพามาอัพแบบนี้นะครับ overall นะครับจะอยู่ที่104เหมือนกันนะครับแต่ว่าเน้นไส้ในโหดๆเลยนะทุกคน ตอนนี้นะครับผมจะทำให้ speed นะครับ speed ความเร็วนะการเร่งความเร็วพลังการเตะนะฮะยิงแรง ให้ถึง90ทั้งหมดเลยนะครับมา การจ่ายบอลนะครับลดลงเลยนะให้เหลืออยู่ที่8นะฮะ แล้วก็ มาเพิ่มนะครับ speed นะครับตอนนี้มีอยู่ที่4นะครับเพิ่มใส่ ให้เป็น8นี่ฮะ speed การเร่งความเร็วนะฮะ ให้อยู่ที่8นะฮะแล้วก็ความเร็วนะครับความเร็วตอนนี้นะครับมีอยู่ที่8เพิ่มใส่เป็น12นี่ฮะปุ๊บแบบนี้ฮะ0 8 7 8 12 0 5แบบนี้นะครับกด back กลับมา ปึ๊บนะครับ overall นะครับของเราจะอยู่ที่104เท่านั้นนะครับจะไม่ถึง105นะถ้าอัพแบบนี้นะฮะ ค่าพลังนะครับดูครับการควบคุมบอลการเลี้ยงบอลบอลติดเท้า97 94 97การจ่ายบอลเรียดกับพื้นนะครับ95บอลโด่ง93นะก็ถือว่ายังโหดแล้วก็ยังสวยอยู่นะครับ ที่เพิ่มมาเลยนะครับความเร็วนะครับ91การเร่งความเร็ว91พลังการเตะนะฮะ90นะฮะ3ค่าพลังเลยนะที่เพิ่มมา แต่90แบบนี้ก็ถือว่าโหดนะการทรงตัว94 stamina นะครับพลังงานอยู่ที่95เลยทุกคน นี่ฮะ ผมแนะนำนะครับ อัพแบบนี้ก็แล้วกันทุกคน บอกเลยนะฮะไส้ในโหดมากๆนะครับ โอ้โห ไปเพิ่ม Fighting Spirit ได้นะ เพิ่มในการเป็นนักสู้ให้อีกนะครับ สลับเปดี้นะฮะ ก็ถือว่าไปได้หลายทางเหมือนกันนะ ถ้าจะเอา 104 นะครับ เราจะเน้นในการบอลควบคุมบอลเลี้ยงบอลบอลติดเท้าให้โหดแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับผมว่าอัพแบบนี้ก็แล้วกันนะค่อนข้างจะสมดุลนะครับได้ทั้งความเร็วได้ทั้งยิงไกลแบบนี้นะฮะได้ทั้งการจ่ายบอลนะฮะเลี้ยงบอลบอลติดเท้าถือว่ามาครบมากๆนะครับสำหรับเปดี้นั่นเองนะครับทุกคนใครที่อัพแล้วนะครับทุกคนอัพสายไหนกันบ้างก็มาเม้นมาแชร์กันหน่อยนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ